สวัสดีครับ ผมธงชัยปรีชาภาพรครับวันนี้มีโอกาสครับผมได้มาเอ่อพาทีมงาน เจ ซี ลาวไฟสตาร์นะครับ ยี่สิบชีวิตครับมาเที่ยวครับมาเล่นน้ำทะเลกันอ่าสนุกสนานสไตล์บ้านเฮานะครับเนาะพัทยากลางครับตอนนี้เนาะมานอนที่โรงแรมสบายดีครับโรงแรมสบายดีครับกินหรูอยู่สบายนะครับอยู่อยู่ใกล้กับเอ่อฮิลตันครับใกล้กับฮิลตันโรงแรมตึกสูงๆเดี๋ยวจะจะให้ดูครับผมอ่าอ่าอ่าอยู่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 ตรงนี้อยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับเนาะคือว่าตอนนี้ผมได้มาดูชายหาดครับเนาะสำหรับทีมงานสปปลาวด้วยครับเรียกผู้ใดที่ต้องการเนาะบุคคลทั่วไปต้องการร่วมโครงการแปลงรายจ่ายเป็นรายรับครับสินค้าทุกอย่างมีในบิ๊กซีเซเว่นสินค้าทุกอย่างมีในตลาดครับสามารถท่านซื้ออยู่ตลาดท่านบ่ได้หยังแม่นบ่ครับแต่มาซื้ออยู่ที่ เจ ซี นะครับท่านจะได้ พี วี กลับไปได้กลับเป็นเงินวันละ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งรหัสร่วมธุรกิจนะครับแต่มีโครงการเที่ยวทุกเดือนครับเที่ยวฟรีอยู่สบายทุกเดือนจาก เจ ซี ลาวไฟสตาร์ครับเดือนนี้เนาะเฉพาะเดือนนี้เฮามาเที่ยวกันทริปอยู่เอ่อตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมาครับถึงยี่สิบสี่ครับคือว่าเฮาเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองครับเฮาไปเที่ยวที่วัดพระแก้วมรกตเนาะได้ไปเข้าสำนักงานใหญ่ เจ ซี ครับไปเที่ยวที่โรงงานผลิตยาหยงเหิงครับว่ามาตรฐานการผลิตของเขาเป็นจังไดเนาะอันนี้แม่นได้ไปเบิ่งมาแล้วคือว่าเชื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นบริษัทที่สร้างขึ้นมาได้อยู่สี่ปีครับยิ่งใหญ่อลังการครับและมื้อนี้ผมก็มีทัวร์ครับวันที่ยี่สิบสามเดือนสี่เนาะเดือนเมษาอ่าเข้ามาเที่ยวกันที่พัทยากลางครับพัทยากลางอ่ากินหรูอยู่สบายครับพัทยากลางเนาะยี่สิบชีวิตครับคราวหน้าจะมาประมาณสองรถบัสครับเนาะมาเที่ยวกันแต่มื้อแลงนี่มีบุฟเฟ่อาหารบุฟเฟ่อาหารทะเลครับเนาะและมื้ออื่นครับวันที่ยี่สิบสี่เนาะพวกเราจะกลับไปสู่ร่วมงานฉลองความยิ่งใหญ่บริษัทจอยแอนด์คอยสิบสี่ปีเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นผมจะเอาภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกครับทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศว่าเป็นแบบใดเดี๋ยวเข้าๆไปก่อนครับขอบคุณครับ